เดี๋ยวกำลังไล่หางมัน หางมันก็ยาวเติบเป็นทองเด้อ โอ้ยลมแห้งพี่น้องพุ่นน่ะ เมืองงาม เสียงลมก็สิแห้งเติบอยู่แล้วพี่น้อง เอา เดี๋ยวจังเบิ่งอีกทีนึงเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเชิญเกินไปแลนให้เบิ่ง
อยู่แล้วครับ ไม่ค่อยจบ โคตรจูบเลย
ยามว่า กล่องนี่ไป เอาไปผูกที่ผูก
คือมึงก็
ว่าไหลเสียบสุดบ่
ฮะ
ไหลเบิดก่อน
อุ้ยปิวปิวปิว จับก่อไป จับก่อแล้วเกิดสิปล่อย ไปอย่าฝอจับ ทุ่งโคตร เอา เอา กดบ่ถือ
เอาขึ้นแล้วทุกหน่อย คนพี่น้อง
จับก่อน
ปล่อยวะ เนี่ย คือว่าให้ไหล เอาเกิดอีกทื่อไปตัว เห็นว่าพี่น้องผู้ที่ถึง เดี๋ยวอยู่ เอาเลย ปล่อยเลย ขึ้นเรียบร้อยแล้วพี่น้อง นี่ครับ ว่าติเซียนเกิดพันเรียนเหมือนกันครับ ลำ ว่าวสนูลำ2 เมตรครับนี่ หางกระสอบครับ เปิ้นพลาสติกพี่น้อง เอาขึ้นเรียบร้อยแล้วครับ โอ้ยปวดหัวกับปวดพี่น้อง โอ้เสียนเกมมึงกับเอามาเด้อครับผม มากับเสียนอาชีนะครับนี่เด้อ ว่าไพ่เหรอครับ ว่าไพ่ว่าเกมบ่ ฮะใส่ลำ2 เมตรอยู่ใส่ โอ้ เอา ดวงที่สองกำลังเสียคืนครับนี่ หาเปียวขามไปก่อนพี่หนอ
มันหนักใส่
ซ้ำนี่ก็โอเคแล้ว
ลมมันแห้ง
โอ้ไพ่ละเทียบให้
เจ็บเอง
โอ้
เอ็นให้บอก บ่มีไผซอยเฮ็ด ติดก็ติดเอง
บ่
ติดผู้เดียว
ติดเองอีกพ่อนี่ อันนี้คือบ่ติดเดียวคือเป็นเปียวอยู่
มันติดแล้ว ระบายลมซื่อ
โอ้มีระบบระบายลมอีกเด้อพี่น้อง มันเสียนเกมแล้ว
เอากระดาษย้อนๆนี่ละจังสิง่าย
โอ
แกเอาไปไหน
้
ไอ้
ให้ไปละเรียน โอ้ยมีหอดอัน ประกับเบ้ย โอ้มีหอดประกับเด้อพี่น้อง โอ้ ให้ออกแบบให้วะ
ออกแบบ
เฮ็ดไปหมดเป้าเงินไผว่าซัก
เดี๋ยวถามเบิ่งตอนมันขึ้นพี่น้องมัน
ที่ขึ้นมาเก็บย่างกลางนี้ดีกว่า
เสียงสิจวดบ่ ยับไปเยพุ่นให้ทางมันเปลี่ยน
โอ้ว้าวแบบนี้บ่
นี่ครับวาวเสี้ยนเก๋ครับขึ้นแล้วครับนี่ อู้สนุกดังดีแล้วครับโอ้ ดังจวดครับเด้อสนุกคนนี้ ขึ้นสู่ฝ่าเรียบร้อย บรรยากาศยามแลงๆพี่น้อง อ่ะตอนนี้ก็สิได้เวลาสมมาพาควร พาลูกเมื่อนะครับมันค่ำแล้วพี่น้อง เฮาก็เอาวาวขึ้นเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยว เมื่อกูวาวจังสิให้เบิ่งอีกทีนึงเนาะพี่น้องเนาะ เอาเป็นว่าให้มาคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเขยลาวคนอุบลคือเก่าครับพี่น้อง นมตุนขอข่าวกำมาสวัสดีครับ